สวัสดีค่ะพี่น้อง ซื้อปลาสามโลร้อยพี่น้อง มาคั่วเฮ็ดปลาแดดเดียวพี่น้อง ไว้ถ้านึ่งไว้ถ้าทอด กำลังคั่วพี่น้อง กำลังคั่วพี่น้อง คั่วยังบ่แล้วง่ายเด้พี่น้อง ยังอีกตั้งบักหลายพี่น้อง คั่วปลาแดดเดียวเฮ็ดแดดเดียว หมักไว้มื้อแลงใส่ตู้เย็นไว้มื้ออื่นก็ตากพี่น้อง เขียงก็บ่มีอันเคาะใส่หินนี่นี่ ขี้คร้านไปเอาเขียงเขียงมีอยู่แต่ขี้คร้าน ไว้ถ้านึ่งกินก็ได้พี่น้องถ้านึ่งปลาแดดเดียวนี่มันจะแซ่บเลยตำแจ่วบักเขือเทศแจ่วบักเลนพี่น้องใส่หอมป้อม กินกับส้มผักแซ่บหลาย ไว้ถ้าห่อข้าวไปเฮ็ดงานนำพี่น้อง สามโลร้อยเป็นตาซื้อกินอยู่เลยพี่น้องเบิ่งนี่งามงาม เขามาขาย ก็เลยสิเฮ็ดไว้ถ้าทอดถ้านึ่ง ทอดกับนึ่งกับ กับปิ้งพี่น้องปิ้งหอมเหลืองๆหอมๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็แซ่บคือกันก็ทอดก็ได้พี่น้อง ปลา จัดเป็นคนมักปลา มุนเบิดละมีดเคาะใส่หิน เมื่อวานนี่ก็เอาปลาดุกขึ้นเลยพี่น้องปลาดุกเลี้ยงนะ แล้วเอาขึ้นกิน มื้อนี้เขามาขายปลานิลดื้อก็เอาปลาไปอีก ต้องเอาอันดำๆนี่ออกขูดออกดีๆพี่น้องปลามันค่อยแดดเดียวก็สิงามก็สิบ่เละ อืม สามโลก็จะมันได้หลายคัก สามโลร้อย ตัวงามงามพี่น้อง เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ กินได้เป็นเดือนเลยพี่น้อง รู้จักชิ้นหนึ่งเป็นตัวก็ได้แต่ว่า หนึ่งปลาแดดเดียวมันหอมมันบ่คาว เฮ็ดหนึ่งเป็นตัวก็ได้
นั่นแหละแม่นต้นหอมบ่
ตัวใดล่ะลูก
โอ้สีกินี่
แม่นหั่นล่ะแม่นเบิดละหั่นน่ะอันก็แม่นหั่นน่ะ
บ่ได้ซื้อ
อืม อันนั้นบ่แม่นเด้ เพีย ผักแป้นนี่นั่น นั่นแม่ลูกเอาอยู่ในแปลงนั่นก็แม่นแม่นนี่นั่นอยู่แปลง ผักแป้นเด้ตัวนั้น